สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้ครับ ไม่ได้อยู่ที่รถแมคโครไม่ได้อยู่ที่รถเกี่ยวครับ ไม่ได้อยู่ที่ร้านครับอยู่ที่โรงงานของพวกเราครับ แล้วก็มาอยู่ในเล้าไก่ครับผม นี่ฮะ <laughs> อาชีพใหม่ของผมครับผม กับการเลี้ยงไก่ครับ จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงครับ นี่ฮะไก่สามสายพันธุ์ครับเรียกว่าไก่สามสายเลือดครับขออนุญาตครับเนาะ นี่ครับ ของมอสุรนารีครับผมเนาะ นี่เขาเรียกว่าไก่สามสายเลือดครับ พอดีอุบิเหตุเรื่องการขนส่งนิดนึง ก็เลยต้องรับผิดชอบไก่เขามาเลี้ยงทั้งหมดนี่ฮะ ของเราก็ช่วงเช้ามาก็ต้องมาดู ไก่ฮะดูไก่ครับเนี่ยโอ้โหดูครับกำลังโตเลยครับ แข็งแรงดีมากๆเลยครับไก่สามสายเลือดครับผมเป็นของมอสุรนารีครับที่อ่าร่วมโครงการกับเบทาโกรเบทาโกรก็อ่าได้ ทำ contract ร่วมกันกับมอสุรนารีครับให้ลูกฟาร์มของเบทาโกรเลี้ยงเนาะ ก็เลยตัวนี้มีปัญหาเรื่องการขนส่งนิดหนึ่งก็เลยตกมาอยู่ที่เราครับ สามพันกว่าตัวครับ ก็เลยต้องมีหน้าที่เลี้ยงไก่ไปด้วยครับวันนี้เลยให้มาดูนี่ฮะ แล้วก็ตรงนี้ที่ท่านเห็นนี่ก็คือ เครื่องบดแกลบของพวกเราครับเนาะโรงสีอยู่ด้านในฮะ ก็มีโรงสีด้านในตรงนี้เป็นที่ปล่อยแกลบปล่อยรำลงมาครับ พอดีฉุกละหุกก็เลยอ่าตรงนี้เป็นที่ปล่อยแกลบครับเป็นโรงแกลบผมเนาะ โรงแกลบโรงรำ แล้วก็โรงบดแกลบครับ ก็เลยมีปัญหาเรื่องนี้ก็เลยอ้าว คุณปู่ก็เลย เปลี่ยนแปลงสถานที่เป็นที่เลี้ยงไก่แล้วครับ นี่ครับไก่อายุยังไม่ถึงเดือนเลยฮะ ที่รับมาตอนนั้นก็อยู่วันที่เดือนวันที่หนึ่งตุลาครับ ที่มีปัญหาเรื่องของ การสูญเสียที่ครับที่รถขนส่งเราทำให้ ไก่เขาตายเนาะ นี่ส่วนที่เหลือจากไม่ตายเราต้องรับผิดชอบครับ หมดศูนย์เงินไปแสนกว่าบาทครับ <laughs> ก็เลยต้องมาเป็นคนเลี้ยงไก่เลยครับนี่ฮะ เลยอัปเดตหน้างานให้ดูหน้าหน้างานของพวกเราครับ ว่า ทีมงานพวกเราทำอะไรกันมั่งครับเนาะ วันนี้ก็มาดูการดูไก่ครับ ก็มีแต่เวลาช่วงเช้านะครับได้มาดู อ่าลูกไก่มั่งครับเนาะ ถ้าเราถ้าอัปเดตทุกๆวันเลย เพื่อนๆก็จะได้เห็นครับเนาะวันละคลิปก็ยังดีผมว่าเนาะถ้าได้วันละคลิปเนี่ยทีมงาน โอ้เนี่ย เอฟ ซี ของเราก็ได้จะเห็นไก่มั่งครับเนาะเห็นรถมั่งครับจะได้ไม่เบื่อครับเห็นหมูเห็น อะไรฮะที่ร้านในเมืองแล้วก็ ช่วงสายๆก็จะได้เห็นไก่นะโอ้กำลังเจียวจ้าวเลยครับเนาะ นี่ฮะ ไก่พวกนี้เป็นไก่ที่มีความแข็งแรงมากครับผสมผสานเรื่องของไก่เนื้อของพวกเราแล้วก็ ผสมไก่ชนครับแล้วก็ไก่พื้นเมืองครับ สามสายพันธุ์อยู่ในตัวเดียวกันครับเลือดผสมทั้งหมดครับเรียกว่าเลือดผสมเนาะ ทำให้แข็งแรงโตเร็วครับ ถ้าไก่บ้านอย่างเดียวก็ อ่าโตช้าครับเนื้อไม่อร่อยครับ แต่ถ้าเป็นไก่เนื้ออย่างเดียวก็ เนื้อไม่อร่อย แต่โตเร็ว แล้วก็เรื่องของไก่ชนครับ เลยได้ความแข็งแรงมาพร้อมครับ เขาเรียกว่าไก่สามสายเลือดครับเนี่ยตัวออกจากขาวๆช่วงเล็กครับเนาะ ต่ออีกสักหน่อยก็จะเป็นชัวอ่า น่าจะขึ้นมาเป็นสีดำครับ สีดำสีน้ำตาลเนี่ย โอ้เนี่ยไก่อายุยี่สิบ ยี่สิบห้าวันครับวันนี้เนาะ ถ้าเลี้ยงไม่ตายถือว่าเปอร์เซ็นต์การรอดเยอะมากๆเลยครับเอามาเราตายไม่ถึง อ่าสิบตัวเลยครับเปอร์เซ็นต์การรอดดีมากๆเลยครับ คลิปนี้ก็ให้ดูเงี้ยเนาะ ให้ดูบรรยากาศของไก่ ไก่น้อยแล้วกันเนาะ เผื่อท่านใดชื่นชอบชื่นชมครับ เป็น เอฟ ซี ของเราชอบสัตว์ชอบเลี้ยงสัตว์ก็ได้เห็นบรรยากาศแปลกใหม่จากการเห็นรถขุดครับ วันนี้เห็น หน้างานของทีมงานของพวกเรา ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับการเลี้ยงไก่ครับผมโอ้นี่ตายตัวหนึ่งนั่น โอ้นึกว่าจะไม่ตาย ตัวนี้เดสมอเร่นะฮะ โอ้นี่ฮะเรียบร้อยครับตัวหนึ่ง เจ้าของก็ยังไม่เห็นเลยเนาะ คุณปู่ยังไม่รู้ว่าไก่ท่านเสีย เอาไว้ที่ศูนย์ให้เขาเห็น พอดีมีงานให้พ่อทำเลยครับพ่อพ่อก็เลยโอ้ ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจแล้วครับ มีงานให้ทำแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นแกลบครับที่ออกมาจากนี่ฮะโรงสีผมอยู่ด้านนู้นครับเนาะ แล้วก็นี่ครับที่รูที่แกลบออกมาครับเนี่ย สองรูครับ ตรงนั้นก็จะเป็นที่รำออกมาครับเนาะเพราะเราทำเป็นสัดส่วนเลยครับ ก็เลยโชคดีมากครับได้แกลบตรงนี้ครับรองพื้นนะครับผมเนาะที่สีช่วงนั้นแล้วก็ได้มารองพื้นไก่เลยครับ อีกสักสิบห้าวันนี้ไก่จะแน่นมากเลยครับเพราะว่า นี่ครับมันจะอึดอัด ผมว่าเพราะว่าพื้นที่เราแคบเกินไปละ เราจะเลี้ยงอยู่ประมาณสองเดือนถึงสามเดือนครับถึงได้จับขายครับ เราก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะเพราะ เหมือนกับว่าต้องแบกภาระไปเลยครับเนาะ เราจ่ายเงินให้บริษัทไปครับค่าเสียหายค่าพันไก่ครับไปแล้วแสนกว่าบาทครับ เราเลยต้องเลี้ยงครับ ไก่พวกนี้จะเป็นไก่ที่แข็งแรงมากครับเนาะเป็นไก่สามสายเลยครับแข็งแรงมากๆครับ พอโตกันนี้ว่าจะเอาพวกอ่า เขาเรียกว่าเศษผักครับจาก เศษผักที่อยู่ในเมืองครับผมเนาะ ที่แม่คงแม่ค้าเขาเนี่ยเอาออกอย่างเศษนี้ฮะ จะให้มันมากินด้วยครับก็ หนึ่งคือได้ ลดต้นทุนเรื่องอาหารครับ เจียวจ้าวเลยครับผมเนาะโอ้โหคึกคืนเหลือเกิน เลยพาเพื่อนๆมาชมครับหน้างานอีกหน้างานหนึ่งครับหรือว่า ตกกระไดพลอยโจรครับที่ต้องมาได้เลี้ยงไก่ครับ ที่เราได้เลี้ยงไก่กันตกกระไดพลอยโจรครับ คือชื่น อ่า เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบชื่น อยากเห็นเนี่ยหน้างานเลยครับของเราครับเนาะ หน้างานเลี้ยงไก่ครับพวกนี้ก็คือถ้าจับขายเพราะว่าได้แสนกว่าบาทอยู่ครับเพราะว่า ไก่เกือบ สามพัน ตัวเนาะ โดยเฉลี่ยไปแล้วก็ตัวไม่ต่ำกว่า ห้าสิบหกสิบบาทนะครับ เนาะ ถ้าตัวละร้อยบาทก็ โอ้ได้หลายตังค์อยู่ครับผมเนาะ พูดถึงครับ อ๋อเนี่ยฮะ คลิปนี้นะครับเนาะไม่ว่ากันครับเนาะมีอะไรก็ถ่ายไปครับช่วงนี้ ตอนนี้เราอยู่ในโรงเรือนที่เป็นโรงเรือนเฉพาะกิจครับ โรงเรือนที่เป็นโรงเก็บแกลบโรงเก็บรำของพวกเราเราเลยก็ต้องงดสีข้าวไปโดยปริยายครับ เพื่อจะเลี้ยงไก่ก่อนครับเนาะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับกับหน้างานการเลี้ยงไก่ครับนี่ฮะพวกเราทำทุกอย่างครับ ปศุสัตว์ครับเอาหมดครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งติดตามพวกเรานะครับเนาะให้กำลังใจพวกเราแล้วก็ กด ซับสไครบ์ เยอะๆครับขอกำลังใจจากเพื่อนๆท่านผู้ชมครับผมเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ